เมื่อถูกให้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่าง Amy กับศาสตราจารย์ Siena Shirone ก็แสดงท่าทีลำบากใจอย่างมาก Amy พยายามโน้มน้าวให้เขาเลือกเธอ โดยเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา อย่างไรก็ตามหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง Shirone ก็ปฏิเสธทั้งสองคนอย่างคาดไม่ถึง และยืนยันว่าเขาจะฝึกฝนด้วยตัวเอง การตัดสินใจของเขาทำให้ทั้ง Amy และ Siena ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง Amy ไม่อยากเชื่อกับการตัดสินใจของ Shirone และคิดว่าเขาพลาดโอกาสสำคัญไปมาก เธอย้ำว่าการเรียนด้วยตัวเองเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อนักเรียนคนอื่นมีครูสอนพิเศษ และแสดงท่าทีเป็นปรปักษ์กับเขา Shirone อธิบายอย่างใจเย็นว่าเขาไม่อยากเป็นภาระ แล้วชี้ให้เห็นอย่างแยบยลว่า Amy เองก็กำลังมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นเช่นกัน คำพูดของ Shirone ทำให้ Amy อึดอัดและโต้แย้งไม่ได้ Shirone หันไปหา Siena หวังว่าเธอจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขา เขาสัญญาว่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เสียใจหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง Siena ก็ยิ้ม และตกลงที่จะเคารพความปรารถนาของลูกศิษย์ เธอบอกว่าจะจากไป แต่ก็ยังยินดีช่วยเหลือหากใครต้องการ ก่อนจากไป Siena เตือน Amy อย่างเข้มงวด เรื่องการบุกรุกหอพักชายทำให้เธอสะดุ้ง และตอบตกลง เมื่อ Siena เดินจากไปแล้ว Amy ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก และทรุดตัวลง เพราะความหวาดกลัวอย่างยิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าอึดอัด Amy รีบกล่าวลา ทว่าก่อนจากไป เธอกลับหันมา และตั้งคำถามกับ Shirone ถึงเหตุผลที่เขาหลบหน้าเธอ เธอคิดว่าเขาควรบอกเธอเรื่องที่ถูกรังแก พร้อมสงสัยว่าอาจเป็นเพราะความภาคภูมิใจของเขาถูกทำร้ายหรือไม่ Shirone ปฏิเสธ พร้อมอธิบายว่าเขาไม่ต้องการสร้างระยะห่างระหว่างคนทั้งสอง คำตอบของ Shirone ทำให้ Amy สับสนอย่างมาก และไอไม่หยุด Shirone จึงยอมรับว่า Amy คือเป้าหมายที่เขาพยายามไขว่คว้า Amy ดูเหมือนจะผิดหวัง โดยคิดว่าเขาแค่เห็นเธอเป็นเป้าหมายที่จะเอาชนะ Shirone อธิบายต่อว่าตั้งแต่ตอนที่เขาเพิ่งเข้าเรียน เขาก็เห็นชื่อเธออยู่บนสุดของตารางจัดอันดับแล้ว หลังคำสารภาพของ Shirone Amy ยังคงสับสนและค่อนข้างโกรธ เธอตั้งคำถามกับ Shirone ที่เขาเรียกเธอว่ารุ่นพี่อย่างเป็นกันเอง แต่กลับแอบมอง เธอเป็นเป้าหมายที่จะเอาชนะ เธอขอให้ Shirone เลิกเรียกเธอว่ารุ่นพี่ หากเขาต้องการเอาชนะเธอจริงๆ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น Amy ท้า Shirone ให้แข่งขันกันอย่างเปิดเผยและยุติธรรม เธอประกาศว่าหากเขาไม่สามารถตามทันได้ในเร็ววัน เขาจะต้องเรียกเธอว่ารุ่นพี่ไปตลอดชีวิต เมื่อเผชิญหน้ากับคำท้าทาย Shirone ไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย แต่กลับยืนยันอย่างมั่นใจว่าจะตามทันเธอในไม่ช้า Amy เย้ยหยันว่า Shirone จะต้องพยายามอย่างเต็มที่ จากนั้นเธอก็กระโดดออกจากหน้าต่างอย่างกระทันหัน และประกาศว่าเมื่อถึงตอนนั้นเธอก็สำเร็จการศึกษาไปนานแล้ว Shirone มองตาม Amy ไปจนลับตาและยิ่งเพิ่มความมุ่งมั่นในการฝึกฝนตนเอง เขารู้สึกเสียใจ แต่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำ เพราะพวกอันธพาลยังคงจับตาดูเขาอยู่เสมอ เวลาเหลือน้อยแล้ว อีกเพียง1 เดือน ก็จะถึงการสอบเลื่อนระดับก่อนกำหนด นาฬิกาเริ่มนับถอยหลัง และในวันรุ่งขึ้น หลังเลิกเรียน เขาก็เริ่มแผนการของตนเอง บรรยากาศภายในสถาบันเริ่มคึกคัก เมื่อการสอบเลื่อนระดับใกล้เข้ามา ผู้เรียนหลายคนถกเถียงกันถึงความท้าทายในการเรียนเวทมนต์เคลื่อนย้ายในพริบตา ภายในเวลาเพียง1 เดือน กังวลเกี่ยวกับการนำเวทมนต์มาใช้จริง ในขณะเดียวกัน Shirone อุ้มกอง หนังสือเล่มใหญ่ เริ่มต้นเส้นทางการเรียนรู้ด้วยตัวเองอันแสนยากลำบาก เขารู้ตัวอย่างรวดเร็วว่าปัญหาหลักไม่ได้อยู่ที่ทฤษฎี แต่อยู่ที่การนำไปใช้จริง เวทมนต์เคลื่อนย้ายจำเป็นต้องมีการคำนวณที่ซับซ้อน และรวดเร็วเกี่ยวกับภูมิประเทศ ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แม้บางครั้งจะรู้สึกท้อแท้ Shirone ก็ยังคงให้กำลังใจตัวเองไม่ให้ยอมแพ้ อย่างไรก็ตาม ความมั่นใจของเขาก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อนึกถึงผู้เรียนชั้นปีที่ 7 พวกเขาได้รับการฝึกฝนเวทมนต์มาตั้งแต่เด็ก และมีครูสอนพิเศษส่วนตัว ซึ่งเป็นความได้เปรียบที่มากเกินไปสำหรับผู้เริ่มต้นเช่น เขา ขณะที่ Shirone กำลังครุ่นคิดหาวิธีลดช่องว่าง ระหว่างตนเองกับนักเรียนคนอื่นๆ เขาก็นึกถึงบทสนทนากับอาจารย์ใหญ่อัลเพียสขึ้นมาได้ และดูเหมือนว่าจะหาคำตอบเจอแล้ว ในเวลาเดียวกันอีกฟากหนึ่ง มาร์กกำลังฝึกฝนเวทมนต์อยู่ คนรับใช้คนหนึ่ง แสดงความประหลาดใจและชื่นชมเมื่อเขาร่ายเวทมนต์เคลื่อนย้ายพริบตาได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมทั้งยกย่องพรสวรรค์ของมาร์คว่าสมกับเป็นบุตรชายของที่ปรึกษา ด้านทักษะแห่งสมาคมเวทมนต์ มาร์กเองก็รับคำชมนั้นด้วยความมั่นใจ หลังจากการฝึกมาร์กก็พอใจในตัวเองมาก ที่มีครูฝึกระดับ 9 ส่วนตัว ซึ่งช่วยให้เขาพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด คนรับใช้ของมาร์กแนะนำว่าเขาเพียงแค่เรียนรู้ส่วนที่จำเป็นสำหรับการสอบเคลื่อนย้ายก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นมาร์กก็ถามถึงสถานการณ์ของ Shirone และแสดงความสงสัยเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเพียงแค่เรียนรู้ด้วยตนเองจากตำรา มาร์คคิดว่านี่เป็นเพียงการแสดงละคร จึงสั่งให้คนรับใช้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไป ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มาร์คคาดเดา Shirone กำลังมุ่งมั่นศึกษาอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือ เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อศึกษาเกี่ยวกับความรอบรู้ และจดจำทฤษฎีสำคัญทั้งหมดสำหรับการสอบที่กำลังจะมาถึง ที่ลานฝึกส่วนตัว Shirone รู้สึกว่าเวลาเหลือน้อยลง และยังไม่มั่นใจในความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ เขาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทดลองเวทมนต์ที่เขาได้ศึกษามา เมื่อ Shirone เริ่มใช้พลังงาน ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายขึ้น และเขาพยายามที่จะประยุกต์ทฤษฎีควอนตัมเข้ากับอาณาเขตของวิญญาณ ในช่วงเวลาที่เขามีสมาธิอย่างสูงสุด Shirone ก็ตระหนักขึ้นมาในทันทีว่า ตัวเขาเองคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด บนเส้นทางสู่การบรรลุปัญญาญาณอันสมบูรณ์ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด เขาจึงมุ่งมั่นที่จะขจัดตัวตนที่เป็นอุปสรรคออกไปปลดปล่อยกระแสพลังเวทมนต์อันมหาศาลออกมา Shirone ยินดีอย่างยิ่ง เมื่อสัมผัสได้ถึงเวทมนต์ที่กำลังทำงาน เขากำลังเตรียมตัวเคลื่อนย้ายมวลสาร แต่กลับเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหญ่หลวง มนุษย์ไม่สามารถคำนวณค่าของแสงได้ ในขณะนั้นเอง Shirone นึกถึงคำสอนของอาจารย์ใหญ่ เกี่ยวกับเขตจิตใจที่เฉียบคมยิ่งยวด นั่นคือสภาวะที่นักเวทจะไม่คำนวณ แต่ใช้จิตใจสัมผัสทุกสิ่งรอบตัวด้วยญาณทิพย์ซึ่งทำให้สามารถควบคุมปรากฏการณ์ต่างๆ ได้ แทนที่จะพยายามคำนวณ Shirone ตัดสินใจที่จะละทิ้ง และสัมผัสทุกสิ่งพร้อมกันในคราเดียว ทันใดนั้น พลังงานมหาศาลก็ห่อหุ้มร่างของ Shirone และเขาก็หายไปในลำแสงที่เจิดจ้า